วันนี้อยู่ที่งาน Grand Opening Showroom ของ Randy ครับ หรืองานเปิดบ้าน Randy นะครับ Randy เปิดออฟฟิศใหม่นะฮะอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ มีลิงก์ GPS ชัดเจนนะฮะเข้ามาก็จะเป็นป้าย Randy ใหญ่ ๆ แบบนี้เลย บูธหน้างานมีสินค้าลดล้างสต็อกด้วยนะครับ อยู่ข้างหน้าบูธเลย แล้วก็มี food truck ให้เราได้เลือกกินอาหารเครื่องดื่มได้อย่างจุใจเลยนะครับ บูธนี้เริ่มที่วันที่ 24 ถึง 2 ธันวาคม 2566 นะครับ ใครที่ต้องการลดจัดเต็มมาที่โชว์รูม Randy ได้เลย ในงานมีอินฟลูเอนเซอร์หลายท่านมาร่วมด้วยนะครับ พร้อมกับเล่นเกมแล้วก็ตอบคำถาม แล้วก็รับของที่ระลึกของรางวัลกันไปอย่างมากมายเลยนะครับ รู้สึกอบอุ่นครับ ในนี้ก็คือเหมือนเป็นงานเปิดบ้านเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับ ผมใช้สินค้าของ Randy มาประมาณ 2 ปีแล้วนะครับ เพิ่งมาเห็นในตัวของออฟฟิศซึ่งสินค้าเยอะมาก Randy เนี่ยนอกจากที่เรารู้จักในรูปแบบไฟโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ยเขายังมีสินค้าอื่นๆอีกมากมายที่นอกเหนือจากโซลาร์เซลล์อีกนะครับอย่างเช่นตัวปลั๊กไฟหรือเครื่องดูดฝุ่นไม้ถูพื้นและหลอดไฟต่างๆ อีกมากมายเลย สินค้าที่ผมใช้ของ Randy นะครับก็จะเป็นไฟถนนโซลาร์เซลล์พัดลมโซลาร์เซลล์นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของอะแดปเตอร์ก็มีจำหน่ายด้วย ซึ่งคุณภาพสูง fast charge ของแท้นะครับต่างๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟเครื่องหนีบผม หรือที่ปัดฝุ่นต่างๆ ก็มีถ้าขึ้นชื่อเกี่ยวกับความแข็งแรงและคุณภาพยกให้ Randy ได้เลย อีกมุมคือชุดหลอดไฟ LED ต่างๆ รูปแบบต่างๆ และหลอดไฟ LED นี้จะเป็นแบบประหยัดไฟนะฮะ ก็จะมีทั้งแบบกลมแบบยาว พัดลมโซลาร์เซลล์นะครับ ไฟโซลาร์เซลล์ถ้าพูดถึงแบรนด์นิยมนึกถึง Randy ได้เลย ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟถนนโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้คือรุ่นแบบสว่างมากๆนะครับ มีทั้งสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะฮะ ใหญ่เล็กราคาสูงต่ำต่างกันไปขึ้นอยู่กับกำลังวัตต์นะครับ สปอตไลท์โซลาร์เซลล์ไฟถนน All in One ไฟ UFO พร้อมเสาโซลาร์เซลล์ทาง Randy ก็มีจำหน่ายพร้อมเลยนะครับ แล้วก็ไฟกิ่งแบบต่างๆนะฮะ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถเข้ามาดูที่โชว์รูมได้โดยตรงนะฮะ ซึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพอยู่ที่สมุทรสาครนะครับ ผมจะแปะลิงก์ GPS ไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อง่ายในการเข้ามาชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสปอตไลท์ต่างๆ ไฟถนนแบบมีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ ตัวนี้รุ่นซูเปอร์ลูเมนซึ่งความสว่างดีมากๆ สเปคโครงการอบตราชการนะครับ ไว้ใจได้เลย เพราะว่ามีหน้างานชัดเจน มีหน้าร้านที่ชัดเจน และก็มีออฟฟิศที่ให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลาที่ออฟฟิศด้วย ที่ใช้มาสินค้าของ Randy ที่ผมประทับใจหนึ่งนะครับ ไฟถนนโซลาร์เซลล์รุ่นสเปคไลท์ 1,200W นะครับติดสูงได้ 3-6 เมตรเลยให้ความสว่างดีมากๆและมีให้เลือก 2 โหมดนะครับเซ็นเซอร์และสว่างค้างกับพัดลมโซล่าเซลล์ตัวนี้ครับผมประทับใจมากๆนะฮะผมใช้งานทุกวันนะครับมีโหมดให้เลือกนะครับทั้งสายซ้ายขวาขึ้นลงนะครับแล้วก็ปรับเอนสูงได้ต่ำได้นะครับ speed ได้ 5 speed นะครับสำรองไฟในช่วงไฟดับได้ดีเลยบ้านใครที่ไฟฟ้าดับบ่อยพัดลมโซลาร์เซลล์ Randy ตัวนี้ตอบโจทย์เลยสินค้าทุกตัวของ Randy มีการรับประกันสินค้าด้วยนะครับถ้ามีปัญหาก็ส่งเคลมได้นะครับและในงานมีการแจกของที่ระลึกให้กับผู้ที่ไปร่วมงานกันทุกคนเลยนะครับเราได้รับของที่ระลึกกันเยอะมากๆนะครับและก็มีการแจกรางวัลใหญ่ด้วยนะครับในนี้ก็มีไฟ โซลาร์เซลล์ตัวซูเปอร์ลูเมนเป็นรางวัลที่1นะครับหลังจากนั้นเราก็ได้เลือกชมสินค้าพร้อมทางอินฟลูเอนเซอร์กับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมในงานก็เลือกชมสินค้าและซื้อสินค้าจากในบูธงานนี้เลยไม่ว่าจะเป็นไฟฉายตัวนี้นะครับค่อนข้างเล็กและก็ราคาโดนใจมากๆมีให้เลือกหลายตัวตั้งแต่รุ่นเล็กจนถึงรุ่นใหญ่และความสว่างดีมากๆคุ้มราคามากครับและยังมีในส่วนของไฟฉายถือแบบมือพกพานะครับตัวนี้พกพาสะดวกนะครับสว่างค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ได้เจอกับประธานตัวน้อยนะครับด้วยของน้องตาหลงนะฮะ present สินค้าได้ดีมากๆเลยนะครับผมนะครับรู้ทุกตัวของ สินค้านะครับแล้วก็ทำพาดูร้านนะครับคล่องแคล่วมากๆน้องเก่งมากๆเลยนะครับผมเป็นประธานตัวน้อยเลยนะฮะวิธีสาธิตแล้วก็ คำบรรยายต่างๆนะครับสเปคถูกต้องทุกอย่างเลยนะครับเก่งมากๆครับ นอกจากไฟโซลาร์เซลล์แล้วยังมีปลั๊กพ่วงที่ได้รับมาตรฐานมอก.และก็อะแดปเตอร์ที่ได้รับมาตรฐานมอก.เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จ ไฟโทรศัพท์นะครับชาร์จแบตโทรศัพท์แบบ fast charge ของแท้เลยนะครับอันนี้ผมก็ได้ลองมาแล้วนะครับทดสอบการใช้งานมาแล้วจากนั้นพี่ๆทุกคนที่มาร่วมงานก็พากันดูสินค้าเลือกชมสินค้ากันอย่างจุใจเลยครับเนื่องจากมีให้เลือกเยอะมากแล้วก็ออฟฟิศแต่งร้านได้สวยมากนะครับสินค้ามีเพียบพร้อมทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันก็มีนะครับผมเองก็จัดหม้อทอดไร้น้ำมันไป1ตัวนะครับเพื่อที่จะเอาไปทดลองใช้ที่บ้านด้วยนะครับสปอตไลท์มีให้เลือกเยอะมากทั้งแบบที่มีหูหิ้วแล้วก็แบบไม่มีหูหิ้วนะครับเป็นการออกแบบมาค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับตัวนี้ตัว60 วัตต์นะครับตัวเล็กใครที่ต้องการพื้นที่แบบไม่ต้องสว่างมากนะครับสาดไปข้างหน้าก็สามารถเลือกใช้ตัวราคาประหยัดประหยัดต่ำๆได้นะครับตามสเปคแต่ว่าอุปกรณ์ที่นำมา ผลิตเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ เป็นซิงค์ระบายความร้อนไปในตัวได้เลยนะฮะ ก็จะมีหลาย ๆ รุ่นที่เลือกมา ผมเองเนี่ยใช้สปอตไลท์โซลาร์เซลล์ของ Randy เนี่ยอยู่ 2 ชุดนะครับ เป็นชุดใหญ่เลยเป็น RGB นะฮะ ซึ่งติดตั้งมาประมาณใช้มาปีกว่าแล้วยังไม่มีปัญหาเลยนะฮะ ก็ใช้งานได้ดีครับผม สปอตไลท์เนี่ยเราเลือกใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะติดในบ้านก็ได้ นอกบ้านก็ได้ แล้วก็ถ้าต้องการสาดไปไกลๆ เราต้องเลือกแบบสปอตไลท์โซลาร์เซลล์และหนึ่งในนั้นคือของ Randy นะฮะที่ผมเลือกใช้นะครับ แบรนด์นี้แข็งแรงถึกทนว่าอย่างนั้นคือนะครับ อันนี้ผมจัดหม้อทอดไร้น้ำมันไป 1 ชุดนะฮะตัวนี้ใครที่สนใจก็ตามมาช็อปได้ตามลิงก์ GPS ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปครับ Randy การันตีคุณภาพดีเยี่ยมแน่นอนครับ